บางครั้งการเดินทางไม่ได้พาเราไปไกลกว่าที่เดิม แต่พาใจเรากลับมาใกล้ตัวเองมากขึ้น วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองเก่าที่ยังเต็มไปด้วยลมหายใจของศรัทธา ทริปนี้ไม่ได้มาแค่เที่ยว แต่ผมจะพาทุกคนมาไหว้พระ9วัดเพื่อขอพรให้ชีวิตเบาลง ใจนิ่งขึ้น และมีแรงก้าวต่อในวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณกำลังเหนื่อย สับสน หรือแค่อยากให้ใจได้พัก เดินไปพร้อมกันนะครับ แล้วบางคำอธิษฐานอาจกำลังรอคุณอยู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ready to Go ไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีตอนเช้าวันสิ้นปีนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาในจังหวัดอยุธยานะครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อน ใจอาวรณ์ใช่ละ ตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันดีนะฮะของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะเราก็เลยเดินทางมาไหว้พระ9วัดกัน โดยเราจะเริ่มต้นที่นี่เลยฮะวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ชแนน
ไป เป็นวัดแรกของเราในวันนี้ไปกันเลยครับ เห็นคนมุงกันนึกว่าร้านขายขนม ไม่ใช่ฮะลอตเตอรี่ นี่ไงทางเข้า
L-am întrebat acum. ทำไมแม่เขาเดินช้า
วัดใหญ่ชัยมงคลวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่และมีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับ วัดนี้มีชื่อเสียงทั้งในด้านประวัติศาสตร์ เชิงศึก และจิตวิญญาณพุทธศาสนา พร้อมสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น และเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญไม่ควรพลาด ปัจจุบัน วัดใหญ่ชัยมงคลมีความหมายว่าชัยชนะและมงคลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทของวัดในด้านความเชื่อและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ วัดใหญ่ชัยมงคลโดดเด่นด้วยองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่ผสานทั้งความศรัทธาและความงดงามสไตล์อยุธยา องค์พระเจดีย์ชัยมงคล เป็นโครงสร้างศูนย์กลางของวัด และเป็นที่แรกที่ดึงดูดสายตาผู้มาเยือน สูงเด่นเหนือพื้นที่ออกแบบในลักษณะสถูปทรงระฆังแบบอยุธยา มีฐานกว้างและค่อยๆแคบขึ้นไปสู่ยอด มีความเชื่อว่าภายในองค์เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้แสวงบุญเดินทางมาเพื่อกราบไหว้และขอพร รอบๆพื้นที่จะมีพระพุทธรูปหลายปางในสภาพประดิษฐานอย่างสวยงาม บางองค์มีผ้าสังฆาติห่มคลุม เพิ่มความงดงามและศรัทธา วัดนี้นะครับ มักถูกคู่มากับการท่องเที่ยวเมืองเก่าอยุธยา และหลายครั้งเนี่ย ถูกนำเสนอในละครหรือสารคดีที่สะท้อนถึงศิลปะและประวัติศาสตร์ไทย
ใช่
ดูนะว่าจะลงไหม
เหงื่อมาเต็ม
แต่จะโยนเหรียญ ให้ลงตรงกลางนะทุกคน
เสี่ยงโชคจ้า ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนเขาจะแลก เริ่มจากการจุดเทียนชัย นะคะ ตั้งเทียน นี่คือคาถา สำหรับสวด ของวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นเราก็ตามเขามาปักธูปนะคะ ที่กระถางธูปเลย กระถางธูปเลย แล้วดูเผือกไหน ลองแว่นหล่นมาก เอาไม่ได้นะ
จบไปหนึ่งวัดใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
ถึง9ไหมเนี่ย
จะถึง9ไหมวันนี้ ไปเดี๋ยวเรา ไปกันวัดที่2กันเลย คือวัดอะไร ใกล้ๆนี้น่าจะเป็นวัดพนัญเชิง ไปครับทุกคนวัดที่2ของเรา วันนี้เราสองคนก็เดินทางมาถึงวัดพนัญเชิงแล้วนะครับ เป็นวัดที่สองของเรา เดี๋ยวเข้าไปทำบุญก่อนนะไป
ถอดรองเท้าตรงนี้
หาวันไม่เจอเหรอ
ไปแล้ว งอนเหรอ ขอพรที่ขอสมดังหวัง
หน้าอกหน้าใจ ขอให้ใจแข็ง
ใจเย็น
ใจเย็น
มีสมาธิ
สปัก ขอให้ความคิดเป็นเลิศเฉลียวฉลาด มือขวาขอให้หยิบจับอะไรก็ ดี ทำมาค้าขึ้น ไม่ เฉดรุ่นก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง
แต่ก็มองไว้หน่อย
เอานั่งร้านไหม ขอยืมบันไดวัดไหม วัดพนัญเชิงวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสัก รวมถึงเป็นหนึ่งในวัดที่มีการสักการะอย่างต่อเนื่อง วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1867 ก่อนที่เมืองอยุธยาจะตั้งเป็นราชธานีประมาณ 26 ปี พระพุทธไตรรัตนนายกเป็นองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดมหึมา สูง 19 เมตร ฐานกว้าง 14 เมตร ถือเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจากยุคอยุธยาเลยทีเดียว หลวงพ่อโตเป็นที่เคารพอย่างสูงทั้งของชาวไทยและชาวไทยจีน โดยเฉพาะชาวไทยจีนมักจะเรียกพระองค์ว่าสำเภากง ซึ่งแปลว่าท่านเจ้าแห่งเรือ สะท้อนถึงบทบาทในฐานะผู้พิทักษ์ผู้เดินทางทางน้ำ อาคารวิหารหลักมีขนาดกว้างพอประมาณ เพียงพอที่จะรองรับพระองค์ขนาดใหญ่และผู้สักการะหลายคนพร้อมกัน ภายในวิหารจะมีพระพุทธรูปองค์เล็กจำนวนมากที่ถูกประดิษฐานในซุ้มเล็กๆตามผนัง ซึ่งเป็นผลจากการที่มีผู้ศรัทธานำมาบริจาคตามความเชื่อส่วนบุคคล
ช้าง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 
นี่เราได้บัตรแล้วครับ2ใบใบละ10 บาทนะชาวไทย นะครับทุกคนเราจะไปชม โบราณสถานของกรุงเก่าของประเทศไทยของเรานะ เรามาปลุกความรักชาติกันหน่อยวันนี้ ไม่เอาเลย มีบริการร่มด้วยนะ ถ้าใครร้อน วัดมหาธาตุหรือที่เรียกกันว่าวัดพระมหาธาตุพระนครศรีอยุธยาเป็นวัดสำคัญระดับอ๋องของกรุงศรีอยุธยาเลยนะตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมโดยองค์การยูเนสโก วัดนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางศาสนาและพระราชพิธีของกรุงศรีอยุธยาเป็นสถานที่ที่ยึดถือและสักการะพระบรมสารีริกธาตุใจกลางเมืองและเป็นที่ตั้งของโรงเรียนธรรมและศูนย์กลางคณะสงฆ์ฝ่ายคามวาสีในสมัยโบราณ เริ่มสร้างในปีพุทธศักราช 1917 โดยพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาคือพระบรมราชาธิราชที่ 1ซึ่งสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญและเป็นศูนย์กลางของเมือง วัดได้ถูกทำลายอย่างหนักจากการเสียกรุงศรีอยุธยาโดยพม่าในปีพุทธศักราช 2310 จนแทบกลายเป็นซากปรักหักพัง โครงสร้างหลักอย่างปรางและเจดีย์หลายองค์ทรุดตัวลงและบางส่วนถูกบูรณะขึ้นในยุคหลังโดยไม่กลับสู่รูปแบบเดิมทั้งหมด ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดพระศรีสรรเพชญแล้วนะครับ เป็นวัดลำดับที่3ของเราในวันนี้นะ ไปไหว้พระกันไป วัดพระศรีสรรเพชญเป็นพระอารามหลวงที่ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดของอดีตราชธานีอยุธยา จึงกลายเป็นวัดหลวงใช้สำหรับประกอบพระราชพิธีสำคัญของรัฐ โดยไม่มีพระสงฆ์อาศัยอยู่ภายในวัดเหมือนวัดทั่วไป วัดพระศรีสรรเพชญจึงออกแบบตามแกนนอนทิศตะวันออก ตะวันตก โดยมีองค์ประกอบสำคัญก็คือ 3 เจดีย์ใหญ่ทรงระฆังคว่ำอยู่บนฐานเดียวกัน ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของศิลปะอยุธยาแบบคลาสสิก ซึ่งแต่ละเจดีย์เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์อยุธยา เจดีย์ด้านตะวันออกบรรจุอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เจดีย์กลางบรรจุอัฐิพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ส่วนเจดีย์ด้านตะวันตกบรรจุอัฐิพระบาทสมเด็จพระราชาธิราชที่3ในปี 1767 กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า วัดพระศรีสรรเพชญถูกเผาและถูกละลายทองทั้งหมด เหลือเพียงฐานเจดีย์และซากวิหารบางส่วนเท่านั้น ต่อมาในรัชกาลต่างๆของราชวงศ์จักรีและศิลปากร มีการขุดค้นและบูรณะเพื่อคงสภาพให้ใกล้เคียงเดิม และปัจจุบันวัดแห่งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลก เมืองประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา วัดพระศรีสรรเพชญไม่เพียงเป็นศูนย์กลางพระราชพิธีของอยุธยาในอดีต แต่ยังถูกใช้เป็นต้นแบบในการสร้างวัดในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพ เช่น วัดพระแก้ว และยังถูกขึ้นทะเบียนเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยองค์การยูเนสโก อดีต วัดหลวงของราชวงศ์อยุธยาที่ตั้งอยู่บนพื้นที่พระราชวังเดิม จนถึงวันนี้ยังคงเสาหลักแห่งศรัทธา และศิลปกรรมที่ผสานอิทธิพลมากมายไว้ในหนึ่งเดียว ใกล้ๆกับวัดพระศรีสรรเพชญนะฮะก็จะมีพระวิหารมงคลบพิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญไปสักการะกันอีกหนึ่งสถานที่นะ ไป ทำบุญหน่อยทำบุญทำบุญวันนี้เดินสายทำบุญ วิหารพระมงคลบพิตรตั้งอยู่ที่เมืองพระนครศรีอยุธยา ใกล้กับโบราณสถานสำคัญอย่างวัดพระศรีสรรเพชญเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดอยุธยาและประเทศไทย โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มาศรัทธาและแสวงบุญเพื่อสักการะพระพุทธรูปใหญ่ พระมงคลบพิตรภายในวิหารนี้ พระมงคลบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ซึ่งมีความสง่างามและเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พุทธรูปองค์นี้ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอยุธยา และถูกนับถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองอยุธยาองค์หนึ่ง อยุธยา เมืองแห่งประวัติศาสตร์ วันนี้เรามาที่วัดเชิงท่า วัดริมท่าน้ำที่เก่าแก่และมีเรื่องเล่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา วัดเชิงท่าหรือที่บันทึกเก่าเรียกต่างๆกัน เช่น วัดตีนท่า วัดคลัง มีร่องรอยสถาปัตยกรรมที่ชี้ว่ามีมาตั้งแต่ยุคต้นอยุธยา แต่เอกสารที่ชัดเจนไม่มากนัก ต่อมาครั้งรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์เจ้าพระยาโกษาปานได้ปฏิสังขรณ์และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโกษาวาส หนึ่งในสมบัติที่น่าสนใจของวัดนี้ก็คือจิตรกรรมฝาผนังในศาลาการเปลี่ยน งานสีฝุ่นที่เล่าเรื่องพุทธประวัติและชาดก มีอิทธิพลการตกแต่งแบบจีนผสมผสาน ซึ่งเป็นชิ้นงานสำคัญที่แสดงถึงการผสมผสานศิลปะในยุคหลังของอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ แม้ว่าจะผ่านเวลามาหลายร้อยปี แต่วัดเชิงท่ายังคงเป็นจุดรวมของชุมชน และเป็นมุมสงบริมแม่น้ำที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปและทำบุญ
เขียนชื่อไปแล้วก็หล่อเทียน
เขียนยังไงอ่ะ เขียนบนเทียนเลยเหรอ
นี่ไงมันก็มีปากกาเขียนเทียน
เขียนดิ เอาดิ เขียนติดจ้ะ
นี่ไงเขียนให้มันแบบ เป็นรอยอ่ะไม่ใช่เอาสี
โอเค บริเวณจุดนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ ร่วมทำบุญหล่อเทียนปีเกิดนะครับ นี่ นะ คนละ1อัน
ไป ไปไปไปอยากถ่าย
หลังแล้วใส่อธิษฐานใส่ในหม้อตรงกลางครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดหน้าพระเมรุแล้วนะทุกคนบริเวณหน้าโบสถ์เนี่ยพอเราเข้ามาถึงก็จะมีจุดสำหรับ บทสวดคำขอขมาถอนคำสาบานคำอธิษฐานคำสาปแช่งนะฮะ ก็ บริเวณจุดนี้เราก็จะไปรับ ธูปนะแล้วพร้อมกับนี่บทสวดนะฮะใครที่สาบานอะไรไว้สาปแช่งใครไว้ เราก็มาถอน คำเหล่านั้นที่วัดนี้ได้นะทุกคน
แตกยังล่ะคะ
แตกเลยเนี่ยมือแตกเลย น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมนต์
น้ำมนต์กินได้เหรอ
ได้เดี๋ยวนี่เขาให้เอากลับด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ อร่อยไหม
ไม่มีรถหรอกน้ำ
วัดหน้าพระเมรุราชิการามหรือวัดหน้าพระเมรุเป็นพระอารามหลวงชั้นวรวิหารสังกัดมหานิกายและเป็นวัดที่ได้รับความนิยมจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยวในการมากราบไหว้ขอพรกระทำพิธีต่างๆสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น และเป็นวัดเก่าแก่ที่ยังคงสภาพเดิมจากสมัยอยุธยา วัดนี้มีพระพุทธรูปสำคัญและมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นประเพณีการลอดซุ้มหน้าบันพระอุโบสถเพื่อแก้เคราะห์และเสริมดวง นี่คือวัดที่ซ่อนเรื่องเล่าโบราณของอยุธยานะครับเป็นวัดลาดที่มีจารึกเก่าและร่องรอยเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ วัดศรีโพหรือเดิมชื่อวัดพรหม วัดนี้มีพระพุทธรูปจากหลายสมัยและมีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ภายในอุโบสถ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวและผู้ทำพิธีมักมากราบไหว้ เจดีย์เล็กอยู่หน้าอุโบสถที่มักทาด้วยสีทองซึ่งมีจารึกที่ถูกบันทึกในฐานข้อมูลจารึกแห่งชาติที่กล่าวถึงวัดศรีโพในบริบทเหตุการณ์สมัยเสียกรุง ครั้งหนึ่งพื้นที่ใกล้เคียงเคยถูกใช้เป็นค่ายของฝ่ายพม่าในการล้อมเมือง แมวแมวแมว แมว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  แมวชื่อหมูเด้ง หมูเด้ง แมวชื่อหมูเด้ง เฮ้ยเราเป็นแมวเหรอนึกว่าฮิปโปเมียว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  หมูเด้งหมูเด้ง
ตัวเมียแน่นอน
ในใจกลางของกรุงเก่าที่ดูเหมือนเวลาถูกหยุดนิ่ง มีประตูหนึ่งซ่อนตัว ถูกโอบล้อมด้วยรากไม้ยักษ์ที่เลื้อยพัน ทุกก้อนอิฐดูเหมือนเก็บความทรงจำของอดีตเอาไว้ วันนี้เรามายืนอยู่หน้าวัดพระงาม ประตูแห่งกาลเวลาแห่งอยุธยา วัดพระงามหรือชื่อเดิม วัดชะลาม เป็นหนึ่งในโบราณสถานร้างของกลุ่มคลองสระบัว ถูกทิ้งร้างตั้งแต่สมัยเสียกรุงครั้งที่สอง ซึ่งซากเจดีย์และโบราณวัตถุที่พบทำให้เรารู้ว่าที่นี่เคยเป็นพื้นที่ศรัทธาที่สำคัญมาก่อน สิ่งที่ทำให้วัดนี้โดดเด่นไม่ใช่แค่ซากเจดีย์แต่คือซุ้มประตูที่รากโพได้เลื้อยพันโอบอุ้ม อิฐโบราณกลายเป็นกรอบให้กับเจดีย์ด้านใน เมื่อแสงตกกระทบ มันเหมือนประตูที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบัน
เอาใหม่นะ แป๊บนึงที่ตัดไปแล้วอันนั้นเดี๋ยวน้องลบนะ
โอเคครับทุกคนมาเจอกันตอนเย็นนะ หลังจากที่เราไปตะเวนไหว้พระทำบุญกันมาทั้งวันนะฮะตอนเย็นก็มีงานวัดนะครับ ที่วัดชัยวัฒนารามนะฮะตอนนี้เราก็มาเที่ยวงานวัดกันตอนเย็นก่อนกลับไอเรื่องของเรื่องคือมาหาของกินฮะหิว วันทั้งวัน
ละลานตาดูแสงไฟ
วันทั้งวันทำบุญอิ่มบุญฮะเลยไม่หิวข้าว พอทำบุญเสร็จไหว้พระเสร็จโอ้ยหิวข้าวเลยทีนี้ หาข้าวกินนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานวัดข้างในกันนะครับ คนเยอะมากๆดูดิแล้วดูข้างในนะ ของขายเต็ม
ที่ขายของกับ
ดูนะทุกคน
โบราณสถาน
โบราณสถานเฮ้ยแต่เขาก็มีประดับไฟสวยอยู่นะ
โบราณสถานข้างๆขายของ
โอเคมีตั๋วเข้างานด้วยนะทุกคนแต่ว่าคนละ10 บาทเองถูกมากๆ เหมือนเป็นการทำบุญ ซื้อตั๋วเหมือนทำบุญนะฮะคนละ10 บาทเอง งานนี้จะมีตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาถึงวันที่ 4 มกรานี้นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาเลยนะ
พรุ่งนี้มีสวดมนต์ข้ามปีนะเข้าฟรีด้วย
อ๋ อ พรุ่งนี้วันที่ 31 ธันวานะฮะ ทางวัดจัดสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ทุกคนเข้าฟรี มาเที่ยวกันได้นะ
เป็นคนไทยชาติโชคดีที่เป็นคนไทยมีวันดี
ของกินอลังการมากๆกินอะไรดีอ่ะโหเลือกไม่ถูกเลย
สองร้านด้วยเลยแต่ไม่เอาหน้าคนอ่ะ
ตาลาย
ส่งตั้งแต่ร้านนี้ไหม
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
ไม่หวานมาก
ร้านอาหารเยอะเลยนะทุกคน โอ้ นี่มีขนมไทยๆด้วยนะ ขนมไทยโบราณเหมือนที่เรากินตอนเด็กๆนะ น้ำอัดลมแก้ว โอ้กินหอยทอดดีกว่า
กินไหมน่ากินเนาะ
หอยทอดกล่องหนึ่งฮะ ครับ กรอบๆนะฮะ
น่ากินผัดไทยก็น่ากิน
ทำไมผัดไทย หิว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 
ตู้เย็นฉิง
ได้พอดีจ้ะ ขอผัก มีรวมส่งกับปูค่ะ
อันนี้อะไรผัดไทยอ๋อผัดไทยกระทงทอง อ๋อผัดไทยมาใส่ในกระทงทอง เนี่ย หมูน้ำตก โอเคครับทุกคนสำหรับทริปเดินสายทำบุญ9วัดของเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงพร้อมกับ งานในวัดเลยเนาะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะแล้ว วันนี้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย